หลับไหม
นอนบ่หลับกินก็บ่ได้
อ๋อนี่คุณแม่ของ
ทุกข์ใจนอนบ่หลับ
พี่หวยนะคะ
หวย
บอกว่ากินไม่ได้นอนบ่หลับเลย
บ่นอนบ่หลับคิดมากเครียด
นะ ค่ะ เครียดเนาะจ้ะ
บ่อยากให้ลูกมีเรื่องมีราว
ตอนนี้ก็กินได้แล้ว
สบายได้สบายใจแล้ว
สบายใจแล้วเนาะจ้าคนเราเป็นแม่เนาะก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ
มาเห็นไอ้ตัวจริงไอ้ยังกับพ่อที่เพิ่นก็น่ารักอยู่ดูอันเฮ็ดเข้าใจผิดกันน่ะนะคิดว่าแม่ก็บอกอยู่
จ้าจ้า จ้า
ลุงพลโทรไปคุยกันว่าสิมาเคลียร์กันมาสบายใจ
จ้า
เอาคุณแม่หนหวย
จ้า จ้าอันนี้คุณแม่ของคนบนหวยนะคะ
จ้าแม่นจ้า หวยจ้าแม่นจ้า
ก็เนี่ยความรู้สึกของคุณแม่นะคะ
โอ้กินบ่ได้นอนบ่หลับทุกข์ใจหลาย
วันนี้ก็กินข้าวได้นอนหลับแล้วพี่น้อง จ้า
บัดนี้สบายใจแล้ว
สบายใจแล้วนะคะเนาะ
ค่ะ
สบายใจแล้วบ่อยากมีเรื่องมีราวกันเขาจะผิดเว้าไปก็
ค่ะ
จ้า
เห็นเขาอ่านคอมเมนต์อียิปซี่เพียงเพิ่นก็บ่รู้เพิ่นก็บ่เข้าใจผิดเนาะ
อื ม ค่ะ
หากฝ่ายใดก็เข้าข้างฝ่ายนั้นนะ <laughs> คิดว่าไปเฮาก็โอ๊ยเห็นแล้วหัวใจเต้นเมื่อย แค่ว่ามันไปขึ้นโรงขึ้นศาลจังผู้ตายก่อนมึงเด้ว่า
มันก็จะเสียเวลาเนาะแม่เนาะ
โล่งใจแล้วเนาะยายเนาะ
จ้ะ
สบายใจแล้วเพิ่นว่าพ่อใหญ่หลวงบอกเว้าดีๆฟัง
ไปไป
จ้ะอันนี้พี่หลวงค่ะนะ
เจ้า เบิ่งเจ้าเว้าดี
หลวงก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนหนึ่งเนาะที่ให้
เออค่ะ
ปรึกษาพ่อใหญ่หลวง
คำแนะนำ
ค่ะ
ให้คำปรึกษาดี
อันน้องเพิ่นว่าแม่กินข้าวก็ว่าได้เครียดขึ้น
เครียดกลัวประสาท
ความดันขึ้นเด้อ
<laughs> เอ้ยนะความ
ความดันขึ้น
ความดัน
ดันขึ้น
นะ
ขึ้นความดันขึ้น
บ่มีหยังบ่มีหยัง
ทุกข์ใจ
ปรึกษาถือคนแล้วล่ะ
ค่ะ
เห็นว่าเพิ่นน้องเจ้าว่าเจ้าดีที่ว่าพี่หลวงกับ
เอาปรึกษาถือคนแล้ว
อืม
มินี่ไอเอ็มนี่ล่ะ
อ่ะแม่แอนค่ะแอนแฟมิลี่ค่ะ
มือกองดำ เป็นย้อนน้ำจานี่แหละแต่จ้า
แม่แอนเด้อนี่
จ้ากะซอยจ้าบ่ตอบมาหาปรึกษาเจ้าเลย
ตอบขอความแต่ก็แล้วแต่โดนๆ
ผมน่ะ
ซอยเหลือเลย
ไปกับลุงหลายก็บ่ค่อยได้จับโทรศัพท์
อัน โนก็อันเขาว่าเพิ่นส่งแต่ติ๊กเกอร์มาบอกกันจักบ่ว่าจังไดมีแต่ติ๊กเกอร์
อืม
ปรึกษา
เอาน้องยัง
ปรึกษานะนายเลยสบายใจแล้วล่ะ
อ่ะ
สบายใจอ่ะ
จ้าแม่สบายจ้าจ้าจ้าแม่ทานข้าวยังคะ
ขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อทานแล้วจ้า
ทานแล้วเนาะจ้าอันนี้อยู่ที่ไหนคะร้อยเอ็ด
ลอยอำเภอเสลภูมิ
โอ้เสลภูมิ
อยู่เสรภูมิ
อืมค่ะอ่ะคุณแม่เปิดช่องไหมคะ
บ่มีเฮ็ดบ่เป็นบ่จักความ
อ่ามีแต่หนหวยเนาะค่ะเนาะ
มีแต่คนหวยเฮ็ดผู้เดียวบ่จักหยังดอกบ่
นะคะ ก็
นี่จะส่องลูกไส้
จักหยัง ต้องลูกชาย
นะคะ
ก็วันนี้มากับ
เฮ็ดหยังบ่เป็นดอกปึก
จ้า
ลูกชายโดยเฉพาะนะคะ
จบป .4
แม่คุณแม่จบป.4 แต่น่ารักมากเลยนะคะจ้ะ อ่า
โบราณบ่จักที่
ค่ะ อืมก็เป็นกำลังใจให้คุณแม่บนหวยด้วยนะคะจ้า
ค่ะดีใจน้ำเด้อค่ะเด้อค่ะดีใจน้ำนะคะ
สบายใจสบายใจ
สบายใจแล้วนะคะเพราะว่าจากเรื่องเกิดเหตุการณ์เนี้ยทุกข์มาก
เหมือนในยกภูเขาออกจากอกเลยเนาะ
แม่น
มันโล่งนะ
คุณแม่กินไม่ได้นอนไม่
โล่ง
ใช่
หลับนะคะ
ความรู้สึกของคนเป็นแม่เนาะ
เหมือน เหมือนกับเอ็มน่ะ
เรื่องลูก
มา
ใช่ไหม
แต่มื้อวานนี่จ้าออกจากบ้านเลยประมาณ 3 โมงกว่า
เอ็มกับนะ เออ
อ่า
เข้าใจเข้าใจ
เออนั่นแหละจ้ะ
มาอยู่เขาวง
สิ่งที่
อืม
เห็นให้ลูกชาย
เขาวงมานอนอยู่เขาวง
ค่ะ
ต่างคนก็ต่างไม่สบายใจนะคะ
จ้ามานี่เลย ก็ภาวนาโอ้ขอขมาทำบุญให้เบิดละทำบุญให้เพิ่นเจ้าที่เจ้าฐานเพิ่นทำบุญให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอขมาทำบุญให้3
ทุกคนสู้ๆนะคะ
มื้อขอขมาทั้งนี้แทนลูกชายบางทีลูกชายอาจจะใจร้อนไปหน่อย
อืม
เด็กน้อยวัยรุ่น28 ปีก็โมโหเห็นก็สูนนั่นสิแหมก็ขอขมาแทนลูกเบิดขอขมาแทนนายจักริขวานกระโทกหรือนายจักริพัฒน์สิงคำ
อืม อืม
เพราะว่าลูกอาจจะรู้เท่าบ่ถึงขอขมาเบิดทุกอย่างละทุกอย่างฝ่ายทางนี้ก็บ่จักก็จักผู้ใดละ
อืม
ขอขมาผู้ไอ้ลุงพลขอขมาเจ้าที่เจ้าฐานเพิ่นขอขมาแทนแนวไอ้ผู้พ่อที่ก็ขอขมาแทนลูก
อืม อืม
ขอขมาหมด
ว่าให้ฟ้าเพิ่นเปิดเนาะ
ฝ่ายว่าไปคุยกันให้มาพอจะจุดธูป
เดี๋ยวไปตั้งหลักบ้านแม่ออฟก่อน
คุยกันด้วยดีจบลงด้วยดี อาจจะเข้าใจผิดกันต่างคนก็ต่างหาเงินคือกันเนาะเฮาก็ตาสีตาสา
แม่นจ้ะแม่ จ้ะ
คนทุกข์คนยากว่ายังไงเฮาบ่ได้เป็นคนรวยแหม
จ้ะ
ค่อยเว้าค่อยจากันขึ้นลงศาลก็บ่ดีแม่ว่าก็นอนบ่หลับแล้วเครียดแล้วเนาะ
จ้ะ ค่ะ แม่
ศูนย์แล้วมีแต่สิว่าโอ้ยเจ้านี่บ่ยอมนี่เจ้านี่บ่ยอมดิอยู่โอ้ยบ่ยอมจังใดคนผิดกันมันบ่ร้ายแรงก็อยู่ซ้ำ
มันก็เป็นน้ำร้อนน้ำร้อน มันบ่มีน้ำเย็นเนาะแม่เนาะอืม
ไปปรึกษาพนักงานบางคนก็เจ้าก็บอกไปแจ้งความแต่บ่ออกชื่อเพิ่นดอกมันทนายดังอยู่กรุงเทพฯในข่าวดูไปปรึกษาก่อนถามเพิ่น
จ้ะ
ก็แนะนำมาก็มาว่า
มันก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตเนาะแม่เนาะจ้ะเป็นบทเรียน
เป็นบทเรียนเนาะ
จ้ะ อืมเป็นบทเรียนที่แบบราคาแพงสอนใจเราได้มากเลยเนาะ
มันเรียน มันเรียงมันยาวดอกเนาะไผก็ได้เนาะดีแล้วล่ะก็ขอบคุณลุงพลที่มันก็โทรมาคุยลุงพลก็คุยเอิ้นมาเคลียร์มาคุยกัน
อืม ค่ะ อ๋อ ลุงโทรหาซุมื้อจ้ะ
บ่ลุงโทรหาเทื่อนึงเทื่อนี้บ่โทรเทื่อนี้อยู่มาคุยว่าอยู่ติดต่อกัน
อ๋อเทื่อหนึ่ง
แม่ก็ว่าเศร้าซะเจนี่เอ้ยฟังซะลูกอย่าไปติดไปพานกับสอนบ่ดีดอก
ค่ะ จ้ะคุณแม่จบป.4 นะคะจ้ะ
จบ ป.4
จ้ะ
ขึ้นโรงขึ้นศาลเที่ยวไปเที่ยวมาบ่แม่นง่ายๆดิ
อืมดูสร้อยคุณแม่นะคะ FC ทุกท่าน
ถือพญาครุฑจ้า
<laughs> คุณแม่ใส่สร้อยอะไรมั่งกันโอ้ย
พญาครุฑจ้า
โอ้พญาครุฑ
ลูกนับถือ
อืม
ลูกนับถือพญาครุฑจ้าเพิ่นเพิ่นไหวเฮียนก็ใหญ่เพิ่นบูชา 8,000 ก็เพิ่นบูชา
อืม ดีแล้วค่ะยายดีกันว่าลุงใจดีกับทุกคนค่ะใช่ค่ะ ลุงเป็นสะพานเชื่อมนะคะคุณแม่บอกนะคะจ้ะ
จ้า
จ้ะ
แม่นจ้า
คุณแม่
จ้ะ
เป็น
อาจารย์วงอยากถามอะไรคุณแม่ไหม
หวยจ้าหวย
โอเคนะคะคลิปนี้ก็ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดี
สบายใจแล้วจ้า